มาแล้ววะ
เงียบเงียบเงียบ เราจะไม่ทัก เอ้ยลง ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว ลงแล้ว ลงไหม เฮ้ย อุ้ยเฮ้ย
จะโดนเอา
ท่าน ห้าเอียงแล้ว
ห้างเอียงแล้ว เฮ้ย
มันเดินกลับแล้วมันเดินกลับแล้ว
มันเดิน
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ห้าเอียงเลยอะ จับเลย จับจับ จับเอาเชือกเอาเชือกเอาเชือก เชือกมาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจัน จัน จัน
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยผมดิดนะครับผมซึ่งใครที่ดูคลิปของผมเป็นครั้งแรกก็อย่าลืม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมก็วันนี้เนี่ยเป็นเกียรติมากเลยนะครับทุกคน
ครับ
ผมเนี่ยได้เดินทางมากับนี่นะครับผม
สวัสดีครับ JN อารมณ์ดีนะครับวันนี้นะท่านผู้ชมผมก็จะพาพี่ดิดนะครับผมนะกลับมานอนหรือว่ากลับมาพิสูจน์หรือว่ากลับมาดู ห้างครับที่ผมเนี่ยมานั่งห้างแล้วก็เจอเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะท่านผู้ชมก็คือมีชายปริศนานะท่านผู้ชมนะพี่ดิดนะเขาเนี่ยจะมาทำร้ายผมนะครับ
ครับ
นะซึ่งวันนี้ผมก็เรียกพี่ดิดมาเลยนะครับเผื่อพี่ดิดนะรู้จักนะครับท่านผู้ชมนะผมก็ไม่ใช่คนถิ่นนี้นะท่านผู้ชมนะแล้วก็ห้างตรงนี้นะอยู่ในป่านะท่านผู้ชมนะอยู่ในป่าลึกมากๆเลยนะพี่ดิด
อืม อืม อืม
ก็ถ้าเราเจอเนี่ยเราก็จะไม่ทำอะไรมันนะ
ครับครับ
เราแค่จะมาดูพฤติกรรมมันนะว่ามันจะทำอะไรเราอีกหรือเปล่าเราจะมาผูกมิตรนะครับผมท่านผู้ชมโดยที่การเอาอาหารเนี่ยมาล่อนะครับหรือว่ามาให้เขานะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ อืม
ไม่รู้ว่าเขาน่าจะรับหรือเปล่านะครับ
อันนี้ต้องคอยดูกันอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราลุ้นกันเลยนะครับนะ
ใช่ใช่ ครับผม
ว่าเขาน่าจะเป็นมิตรกับเราหรือเปล่านะครับ นะ
โอเคครับทุกคนก็ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าชายคนนั้นคือใครนะก็เลย มาตามตูดของ GM ชายนะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวเรามาพิสูจน์พร้อมกับพวกเราทั้งสองคนเลยนะครับก่อนอื่นเนี่ย
ครับ ใช่ครับเดี๋ยวเรารีบขึ้นห้างเลยพี่
ใช่เรารีบขึ้นห้างก่อนดีกว่านะครับเพราะเขาก็จะมาแบบในช่วงเวลาประมาณนี้ใช่ป่ะ
ไม่รู้ครับไอ้ช่วงเวลานี้ไม่รู้เหมือนกันนะพี่แต่ว่าเราลองพิสูจน์กันดู
พิสูจน์ดูโอเคไป
นั่งรอดูนะเผื่อแบบ
ไป
อาจจะ
ฟุก
ฟุก
อ่า
อาจจะมาอีกนะ โอเคเดี๋ยวเรารีบไปเลยพี่
ไปครับไป
ท่านผู้ชม นะจะดิด <laughs> ไม่รู้ว่าจะขึ้นยังไง
ก็น่าจะต้องปีนเถาวัลย์ขึ้นไปแหละ
โอ้โหคือแบบวันนี้ผมโล่งใจมากๆเลยนะที่มีพี่ดิดนะมาเป็นเพื่อนนะเพราะว่าปกติผมไม่มีเพื่อนเลยนะครับนะวันนี้อาจารย์สอนก็ไม่ว่างนะไม่มีคนไหนว่างเลยผมก็เลยโทรหาพี่ดิดนะพี่ไปด้วยกันไหมพี่บอกไปได้นะเดี๋ยวเรา
อืม
จะมาพี่เขาเนี่ย มาดูสถานการณ์แบบ พี่เขายังไม่เคยเจอนะ แต่ว่าผมบอกเลย ถ้าคนนี้มานี่ไม่รู้ว่าพี่เขาจะ กลัวหรือเปล่านะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรารีบไปกันเลยนะครับ โอ้ ถ้าปีลำบากนะพี่นะแค่ถ้าปีก็น่าจะล้อไปหลายนาทีนะ
<laughs> ไปได้
กระเป๋าเนี่ย มันใส่ของเยอะนะท่านผู้ชม
ใช่ใช่ใส่ของเยอะ
นะใส่มีพวกยาพวก เขาเรียกว่าอะไรนะบวกชีพอะไรมาเนี่ยแบบช่วยเหลือคนในป่านะครับ
อืม
อาจจะเป็นของกินต่างๆนะท่านผู้ชมไม่รู้ว่าห้างเนี่ยรับอยู่หรือเปล่านะ โห โห เราแข็งแรงจริงนะ
ระวัง ต้องระวังระวังหน่อยนะ
โอ้ย โอ้ย โอ้โหเขาเรียกว่า ห้างอันตรายนะท่านผู้ชม
อืม
โอ้ย จะดิด <laughs> ลำบากเหมือนกันนะเสียงเลยวะ จาน ได้ยินปะ
ได้ยินได้ยินได้ยิน
รีบขึ้นดีกว่าจาน
รีบขึ้นไป
เฮ้ยไปหนึ่งวางกระเป๋าไงวะ
ระวังระวังด้วย
ไปหนึ่งนะ จะปีนไงวะ โอ้ย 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 ปีห้าก็เหนื่อยแล้ว
อุ๊บขึ้นทางอย่างนี้เหรอ โอ้โหลำบาก
ได้ป่ะจาน
ได้ได้ เฮ้ยเฮ้ย
ไหวป่ะช่วยป่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ ลำบากเหมือนกันนะเนี่ย
มาช่วยมา กล้องมากล้องมา โอเคเราช่วยกัน นะ โหช่วยกันเอากระเป๋ามา
เดี๋ยวก่อนนะ ฝากกระเป๋านะ
โอ้โห จาน จะไหวหรือเปล่าวะเนี่ย
ไม่รู้
โอเคโอเคโอเคดีมากดีมาก
โอ้ กระเป๋าก็หนักโพด
ระวังระวัง เดี๋ยวเราจะรีบผูกเปเลยนะครับชมไม่งั้นเดี๋ยวสองคนไม่น่าจะรับอยู่นะจานนะ
ใช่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 
โหวันนี้บรรยากาศก็ ดีมากๆเลยนะครับชม very good มากๆเลยนะ very good เป็นร้อน
ลอง
เนี่ย
กระเป๋าเราแต่ละคนก็ไม่ใช่เบาๆนะ
ใช่ยูทูบเบอร์นะ
เออ
ก็ต้องแบบ
คนอื่นไปหน่อยเดียวนะ
พกของ ใช่
แต่เราเนี่ย
เป็นกองเลย
ก็น่าจะประมาณสัก20 โลได้หรือมั้ง
ถ้าเขาใจ20 โลนะครับผมน่าจะ50 โลนะ ไปเดี๋ยวเราจัดผูกเบแล้วนะ
ไป ไป
ตั้งไม่ได้ละ ล้ม <laughs> จังหวะนี้ตั้งแล้วล้มเลย
ระวังด้วยนะ ระวังด้วยนะ
ได้ไหมจ๊ะ
ได้ได้ อ่ะอุ๊ย จอดเหมือนกันนะเนี่ย
เราไม่ได้ดิ
อ่ะลองพุ่งตรงไหนก่อน ตรงนั้น
มันนี้นะ
อ่ะ ได้ไหม
นี่นะ
มาดีสักทบดู
ได้ปะ
เออนะมายังไงเลย โอเค
ร้อนมากเลยท่านผู้ชม ก็
คือ
เมื่อกี้เนี่ย ผมลงไปเอาหนักกระติกนะท่านผู้ชม
อ่า
คือแบบมันมีเสียงมาจากฝั่งนู้นเลย พี่ดิได้ยินปะ
ได้ยินตอนที่ลงไปเอาหนังกระติกได้ยินเลย
ผมคาดว่ามันน่าจะเป็นมันนะ
อืม
เพราะว่าผมมาหน้าก่อนๆนะแบบ มันเนี่ยจะเดินมาทำเป็นเสียงก่อน
อยู่ดีๆนี่โผล่มาเลยใช่ไหม
โผล่มาเลย
แต่เสียงเนี่ยคือ
เพราะว่า
บางทีนะเราสันนิษฐานว่าเขาน่าจะแอบมองเราอยู่ณตอนนี้นะใช่ไหมประมาณนั้นได้ไหม
ประมาณนั้นแต่ว่าเราจะขออยู่เงียบๆก่อน
อืม อืมอืม
ท่านผู้ชมอยู่นิ่งๆก่อนนะ เราจะ ไม่วนวายนะครับเราจะไม่ส่งเสียงดัง
อ่า
อยู่นิ่งๆเลยแล้วก็เราจะไม่พูดอะไร
อืมอืม
ถ้าเราเจอมันเดินผ่านหรือว่า มันเดินไปเดินมานั่นเราจะไม่ทักมัน
อ่าอ่าอ่า
อยู่นิ่งๆนะ
เรายังไม่ทักใช่ไหม
ใช่ แต่เราจะคอยดูพฤติกรรมมันนะท่านผู้ชม
อ่า ว่าเขาเนี่ยจะทำอะไรเราหรือเปล่านะ
ใช่
คือวันนี้เนี่ยมีของมาให้ด้วยใช่ไหม
มีนี่
มีอ๋อนี่อ๋อนะ
เนี่ยว่าจะ นี่มีของ
อ๋อมีของมาให้ครับทุกคนนี้
ใช่มีของแห้งนะ
ของแห้งมาให้
เพราะว่ายังไม่ทำการเหมือนกันแต่ว่าจะลองดูว่ามันกินหรือเปล่านะครับ
หรือว่าเขาจะรับของที่เราเอามาให้หรือเปล่านะ
ใช่
อืมโอ้หลังจากนี้เนี่ย
นี่จาน
เอาไว้ทำอะไรเนี่ย
ถ้ามันมาทำไร่เราอ่ะ
อ่า
เราจะจัดการมันยังไงเราก็ต้องสู้มันได้เพราะว่ามันมาคนเดียว
อ๋อ อ่า
ถ้ามันมาคนเดียวนะถ้ามาสองคนเราจะไม่ยุ่งกับมันเลย
<laughs>
เราจะปีนต้นไม้สูงขึ้นนะ
อืมอ่า
จานนะแต่ว่าอย่ามาทำร้ายเรานะ
อ่าอ่าอ่า
เชือกนี้เซ่มาแล้ว
อ๋อ
ถ้ามันทำร้ายเรานี่แบบเราจะลุมลงไปจัดการเลยอะ
โอเคโอเคโอเค
นะมีเชือกนะท่านผู้ชม
โอเค
มีหน้ากระติกด้วย
ใช่โอ้อาวุธอยู่ไหนเออระวังนะระวังนะ
หน้ากระติกอยู่ไหนจาน โอเค นั่นแหละ
ก็เหมือนที่น้องชายบอกว่านะครับทุกคนเราเนี่ยจะไม่ทำร้ายเขาก่อนนะครับเราจะดู พฤติกรรมเขาหรือว่ากิริยาเขานะเขาจะมาแบบในรูปแบบไหนนะโอเคเดี๋ยวหลังจากนี้เราเนี่ยจะนั่งรอเลยนะ
ใช่
ใช่ไหมเรานั่งรอเลยใช่ไหม
น่ารอเลย
โอเคโอเค
ดูสุ่มดูเงียบๆนะ
ได้อยู่ตอนนี้เนี่ยน้อง
ครับ เสียงอะไรไม่รู้
ชายบอกว่าเหมือนได้ยินเสียงเหมือนคนเดินมาแล้วนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าอยู่บริเวณฝั่งไหนนะ
ไม่รู้ว่าจะเราไปดูฝั่งนู้น
ใช่ปะเมื่อกี้ได้ยินชัดเลยนะเหมือนคนเดิน
ดูเลือดล้อมก็ดูเลือดล้อมก็เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เหรอ เฮ้ยจาน
เฮ้ยมาแล้ววะ
เงียบเงียบเงียบ เราจะไม่ทัก
เขาเดินเข้ามาวะ
เตรียมตัว
เฮ้ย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  เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะเฮ้ย
เฮ้ย
มาไม่พูดไม่กล่าวเลย
ลุ ใจเย็นครับวันนี้ผมเอา กับข้าวมาให้นะครับ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
เฮ้ย
ลุง วันเราจะทำดีกับเขานะก่อนนะท่านผู้ชมนะ
ใช่ใช่
ลุง
มาไม่พูดไม่จาเลยนะ
ลุงเอา ลุง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเขาจะเอา
เขาจะเอาเหรอ
ลุงเอาเฮ้ยได้ลุงไปให้ลุง
ลุงลุง เฮ้ยเขาขึ้นมาวะ
มันน่าจะขึ้นมาแล้ว
เอาลุงลุง
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยมันไม่เอาอ่ะ
ลุงลุงเอา
จานลองให้มันอีกทีดิ เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ
อยู่ไหนแล้ววะ เฮ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยจาน
เฮ้ยไป
เฮ้ยเอาถือเอาหน้ากระติกยิงหัวเลย
เฮ้ย
เฮ้ย อยู่ไหนวะ
อยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ย
เฮ้ย
หลบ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  เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยท่านผู้ชม หัวมึงโดนแน่มึง โดนละทีนึง
ใช่ปะ
โดนเนี่ย
เฮ้ย
ล่วงละมันล่วงละล่วงละล่วงละ ล่วงละไปจานลงไปจับมัน
ไปไป แล้วของเนี้ย
ฮะ
ของเนี้ย
ขอนิ้ววางก่อนมันไม่เอา ไป ลงไปจานลงไปเจ็บมันเจ็บหนักเลย เฮ้ยมันจะวิ่งไปไหนวะจาน
ไหน
ดูกันมันจะวิ่งไปไหนวะ เฮ้ยเฮ้ย มันจะวิ่งไปไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยสงสารมันว่ะ โดนเต็มๆเลย เฮ้ย โดนเต็มๆเลยอะ
พี่เอาลองเอาของไว้ฮะนี่
เฮ้ย
หัว
เฮ้ย เฮ้ย มันดูว่าคืออะไร มันจะดูว่าคืออะไร มันเหมือนมันจะไม่รู้จักนะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเขาไม่เอาวะ
เฮ้ยเฮ้ยถือดิจะซ้ำมาสักทีนึง อันนี้เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มันเอาเหตุการณ์ไปเดิมแล้วว่ะอาจารย์
เฮ้ยระวังระวังนะ เฮ้ย
ใส่หินนะท่านผู้ชมนะ อย่านะ
อย่านะเฮ้ย
เฮ้ยจาน
เฮ้ยเฮ้ยอย่า
เฮ้ย จาน ส่งดิส่งดิ เฮ้ยโดน เฮ้ยลงไปจานลงไปเลย
เฮ้ยลงไปลงไป
เชือกที่ไหนเชือกที่ไหน เป็นที่ไหน
เชือกอยู่ไหน
จานลงไปลุงเฮ้ยจานลงไปลงไป เดี๋ยวยิงซ้ำเดี๋ยวยิงซ้ำไอ้มันเจ็บหนักเลย
ลงมา
จานจาน
เอาเชือกมาเอาเชือกมาเร็ว
เอาจานจัดกองมาก่อน เอา
เร็วเร็วเร็ว
โหแน่มึงนี้
เร็วเร็ว
อุ้ย จับจับ จับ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  จับเลย จับจับ จับเอาเชือกเอาเชือกเอาเชือก เชือกมาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจัน จัน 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 โอ้ย
เฮ้ยระวังระวังระวังเร็ว
จัน
โอ้ยทำไม
มันแรงเยอะป่ะ
เฮ้ยเอาไม้
ขึ้นไป จัน โอ้ย จัน มันแรงเยอะป่ะ ขึ้นไป จานช่วยกูด้วยโอ้ย จาน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโดนกูโอ้ยเฮ้ยจาน เฮ้ย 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 ถอยมาถอยมา อย่าลุงใจเย็น เจรจากัน
เฮ้ย
ลง ลง ลงไป ถือดิ ถือดิมันลงแล้วมันลงแล้วมันลง
เดี๋ยวนะ
ไป ไป ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว ลงแล้ว ลงไหม ยังไม่จบยังไม่จบ
เฮ้ย
ไป เฮ้ย
เฮ้ย
จ้า
ระวัง
เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยเฮ้ย
จะโดนเอา
จาน ห้าเอียงละ
หางเอียงแล้ว
ไป ไปเฮ้ย เฮ้ยจานกระเป๋าจะตก เฮ้ย เฮ้ย มันเดินกลับแล้วมันเดินกลับแล้ว
เฮ้ย มันเดิน
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ห้าเอียงเลยอะ ไป
ไปแล้วไปแล้ว
ว่าเรามันยังอยู่จนได้เลยเว้ย ให้อาหารก็ไม่เอาอ่ะ เป็นไงจะดิด
เฮ้ยไป
เฮ้ย
อือหือ
โหเหงื่อแตกเลยอะ
อืม
เฮ้ยยังไม่จบอ่ะยังไม่จบยังไม่จบ
เฮ้ย
ยังไม่จบยังไม่จบ เฮ้ยอุ๊ย
ระวังระวังระวัง ไปแล้วคือไปแล้ว
กลับแล้ว แสดงว่ามันที่อยู่มันอยู่นู่นแน่เลย
อืม ระวังนะ
ไปแล้วเฮ้ย จ้าดูห้างตอนนี้ดิ
นี่พังแล้วนั่นน่ะ
พังแล้ว
เอียงไปอีกด้านหนึ่งแล้วเจอปะ
ท่านผู้ชมคือเหมือนมันมีคาถาอาจารย์
อืม
เนี่ย ผมยืนทีเดียวขาเลยอ่ะ
หนังกะติกกันนะ
เนี่ย
เออ
ทีเดียวขาเลยนะท่านผู้ชม
เฮ้ยระวังนะ เฮ้ย
โห ทำห้างพังเลยอ่ะ
คือเราอยู่ไม่ได้แล้วเนี่ยห้างพังหมดแล้ว
เป็นไงจ้าโหดไหมล่ะ
โอ้โห
โคตรโหดเลยอ่ะ
เข้าไปแล้ว
ไปแล้วจ้ามันไปแล้ว
ระวังนะระวังนะ นั่งเปไว้นั่งเปไว้
เฮ้ยเฮ้ยจาน
เฮ้ย ระวังระวังระวัง มาเหยียบตรงนี้มาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้
มันไหลอย่างนี้เหรอวะ
มาอยู่นี่มาเร็ว
ตัวเราก็หนักซะด้วยนะ
มาอยู่ฝั่งนี้มาอยู่ฝั่ง ห้างพังแล้ว
เฮ้ยอันนี้นั่งไม่เป็นไรหรอมั้ง
ไม่น่าจะเป็นไร นั่งไว้นั่งไว้
เฮ้ยอย่างนี้เราต้องไปแจ้งใครบอกว่าอาจารย์
ไม่ต้องไม่ต้อง
แบบถ้ามีแบบพวกมาถ่ายคลิปน่ากลัวนะอย่างนี้ ตัวหนักซะด้วยอ่ะ
คือทุกคนครับตอนนี้สถานการณ์ก็เงียบแล้วนะผมคาดว่าน่าจะกลับไปแล้วนะครับเดี๋ยว
ใช่
แล้วก็ดูห้าง ตรงนี้นะครับทุกคนคือ
เจ๊งเลย
เจ๊งเลยนะครับดูคนคือเฉียงลงตรงนี้นี่ถล่มแล้วนะครับตรงนี้
ใช่
ดูครับมันเปิดขนาดนี้เลย
โอ้โหน่ากลัวมาก
ใช่ใช่คือซึ่งไม่สามารถพักได้แล้วนะ
ใช่
ถ้าเรานอนไปเนี่ยคาดว่า อาจจะไม่ปลอดภัยกับเราทั้งสองคนเลยนะ
ใช่ท่านผู้ชมไม่ปลอดภัยแน่จะหุงข้าวก็ไม่ได้ด้วย
ใช่ใช่
เราต้องรีบหาสถานที่พักอื่นที่อื่นนั่นแหละอาจารย์
ใช่ใช่
นะ โอ้โห
คือสถานการณ์แบบนี้เนี่ย
หายยับเลย
น้องชายเนี่ยเคยแบบได้มาเจอครั้งหนึ่งแล้วใช่ป่ะ
ใช่
คือ
สองครั้งแล้ว
สองครั้งแล้วเหตุการณ์ครั้งที่แล้วนี้ประมาณนี้ป่ะ
โอ้ครั้งนี้โคตรสุด
ใช่เหรอ
ใช่
คือครั้งนี้เนี่ยเขามารื้อออกเลยนะใช่ไหม
คือแบบมันจะทำห้างพังเลยอ่ะ
เจอทำห้างพังเลย
มันกลับไม่ให้เรามาอีกแล้วอ่ะ
คือแล้วก็น้องชายบอกว่าถ้าเขามาแบบนี้สักพักหนึ่งแล้วก็เขาก็กลับไปนี่คือจะไม่มาอีกแล้วใช่ปะ
ไม่มาอีกเลยเพราะว่าเหมือนแบบว่าบางทีเราก็มากันสองคนนั่นแหละ
อ่า
มันอาจจะกลัวเล็กน้อยแต่ว่าเหมือนมันจะไม่กลัวเราเลย
อืม อืมใช่แต่ผมบอกเลยว่าตัวเขาเล็กนะ
ใช่
เล็กแต่แรงเยอะมาก
แรงเยอะมาก
คือสะบัดทีหนึ่งหลุดหมดเลยนะ โห
อย่าเลยคนนี้แรงเยอะจริง
กะว่าตอนแรกจะมัดไว้นะ
นี่ผมมาสองคนนะ
อ่า
แบบ ถ้ามาคนเดียวอย่างเงี้ยไม่กล้าลงไปหรอก
อืม
แรงมันเยอะจัดเลย
แรงเยอะนะแล้วก็พวกเราเนี่ยก็ได้บาดแผลกันไปคนละเล็กน้อยนะทุกคน
โอ้ โห
คือแสบไปทั้งขาเลยนะ
มันตี
นี่
ผมนี่คือบวมหนักกว่าเดิมเลย
ใช่เหรอ
ใช่ มันมีรอยเก่า
ช้ำๆอ่ะช้ำๆเดี๋ยว
เนี่ย เป็นรอยเก่า
คือผมเนี่ยก็ถลอกตรงขานะทุกคนดู ดิจะได้บาดแผลมาเลยจ้ะ ก็เนี่ยดูครับ แดงจ้ำเป็นจ้ำๆไปเลยนะ
โดนเต็มๆเลย แล้วแรงมันเยอะมาก
ใช่ใช่เลย
แต่มันไม่ใช่สมิงนะ
อืม
ถ้าสมิงเนี่ยไม่มากลางวันนะท่านผู้ชม
อ่า เดี๋ยวก่อน
แล้วเราถ้าสมิงนี่วันนั้นเราน่าจะโดนหนักกว่านี้นะ
ใช่ใช่ใช่คือเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยผมกับน้องชายเนี่ยก็จะเก็บข้าวของแล้วก็
แล้วก็หาที่พักใหม่กันเลย
ชายหาที่พักใหม่กันเลยนะทุกคนเพราะเนี่ยเหมือนที่ผมบอกไว้นะดูดิ นอนไม่ได้เลยนะเฉียงลงอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวเราก็จะรีบเก็บข้าวของก็เดินทางกลับเลยดีกว่านะ
ใช่นักกระเด็กดูยิงมาทีเดียวพังเลย
เดี๋ยวกลัว เดี๋ยวกลัวว่าเราทำอะไรชักช้าเนี่ยเดี๋ยวเข้ามาอีกทีหนึ่งเนี่ยน่าจะยุ่ง
หนักกว่าเดิม
น่าจะดุ
ห้างน่าจะอยู่ไม่ได้นะ
ใช่ใช่ห้างน่าจะอยู่ไม่ได้เลยโอเคยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วก็สำหรับคลิปหน้าเนี่ยเราทั้งสองคนจะไปที่ไหนหรือว่าจะทำอะไรก็รอติดตามดูได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับระวังระวัง
ใช่
ระวังระวัง